เครือข่ายสื่อมวลชนจังหวัดสกลนครร่วมเวทีเสวนาการเลือกตั้งนโยบายและทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการพร้อมสื่อสารการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปสู่ประชาชน กรมประชาสัมพันธ์ค่ะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมสโมสรคนสื่อตามโครงการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดประเด็นการสื่อสารในเวทีเสวนาการเลือกตั้งนโยบายและทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการมีนายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนครเป็นวิทยากรค่ะโดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยสื่อมวลชนนักจัดรายการวิทยุอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือว่าอปมชนี่แหละค่ะแล้วก็มีผู้ดูแลหอกระจายข่าวตลอดจนสื่อโซเชียลและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครรวม ห้าสิบ คนด้วยกันได้ร่วมแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกับวิทยากรกันอย่างหลากหลายเลยค่ะ
นายวันชัยโชควิเศษชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนครนะคะก็ได้บอกว่าขณะนี้ค่ะทางกกต.ได้ประกาศเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วนะคะประกาศจำนวนเขตเลือกตั้งแล้วประกาศท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งแล้วโดยจังหวัดสกลนครค่ะเดิมมีหกเขตเลือกตั้งหลังจากที่มีการประกาศนะคะก็มีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่เป็นเจ็ดเขตเลือกตั้งค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของคณะกรรมการประจำหน่วยมีการอบรมศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลครบทั้งสิบแปดอำเภอนะคะตั้งเป้าว่าถ้ากกต.เนี่ยมีการกำหนดวันเลือกตั้งแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบค่ะเราไปฟังเสียงของผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสกลนครกันค่ะ
แต่อย่างไรเสียเราก็เอาเขตของเขาที่แล้วนะเป็นพื้นฐานในการแบ่งอยู่แล้วครับผมมีต้องมีบ้างครับเพราะว่าเดิมสกลนครปีที่แล้วตอนปีหกสองเนี่ยมีเขตเลือกตั้งหกเขตแต่คราวนี้รอบนี้จะมีเจ็ดเขตเพราะฉะนั้น อาจจะมีความจำเป็นจะต้องแบ่ง ตำบลของบางอำเภอออกไปอยู่ที่บางส่วนอยู่แล้วครับเพราะยังไงมันมันไม่สามารถจะคงเขตเดิม เมื่อคราวที่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ มีครับมียึดหลักของเขตเจ็ดเขตเดิมเมื่อตอนปีห้าเจ็ดกับห้าสี่ด้วยครับมีปรับเปลี่ยนเพราะว่าเนื่องจากว่าจำนวนประชากรก็ดีหรืออะไรถ้าถ้าถ้าเราแบ่งแล้วจำนวนประชากรเกินกว่าตามระเบียบและกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องต้องทำให้มันไม่เกินนะครับเป็น สิ่งสำคัญนะครับการเลือกตั้งก็อยากจะเชิญชวนให้ประชาชนโดยเฉพาะชาวสกลนครนะครับมาออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆทางสำนักงานจังหวัดสกลนครเองก็มีเป้าหมายนะครับอยากได้ให้ประชาชนมา